ก็
มันตั้งหลายล้านคนมันไม่ได้
หลวงพ่อท่านเมตตาให้เหล็กไหลเงินยวง
เงินยวง
จ้ะ
ชอบยิบเงินยวง
ครับ แล้วมีอานุภาพสรรพคุณยังไงครับ
อานุภาพในการ ทำให้ ทำการค้าได้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
แล้วก็เงินยวงเนี่ยคือถ้าใครมีครอบครองแล้วจะมีความสมบูรณ์ ในกิจการงานทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
เป็นที่มาของลาภสักการะ ชื่อว่าเงินยวง
แล้วก็ต้องเป็นคนดีอะ
ครับ
ต้องมีศีลธรรมอะ
ครับ เก็บไว้บูชา
จ้ะ
ใช่
บูชาแล้วงอกได้ด้วยใช่ไหมหลวงพ่อ
ไหนเจ๊ให้ดูหน่อย
ย้ายไปได้ ยังไงรู้สึกสัมผัสแล้วยังไง
มาได้ไปได้ ถ้าไม่มีศีลธรรมก็หายไปได้
สัมผัสแล้วรู้สึก
แล้วขนาดเพิ่มขึ้นได้ไหมครับ
ปลื้มนะปลื้ม
ก็มีบางอย่างแล้วก็เพิ่มอยู่
ผมยังไม่ได้สัมผัสเลย
มีเปลี่ยนแปลงได้
มันเปลี่ยนแปลงได้ตามความสังเกตของเรา
ครับผม
มีบุญนะเนี่ยถือว่ามีบุญบารมี
ก็ต้องบอกหลวงพ่อเดี๋ยววันไหนว่างๆ จะมากับพี่คนหนึ่งที่เขาชอบปฏิบัติธรรม มีเยอะมากขออนุญาตถ่ายวิดีโอไปเผยแพร่เป็นกุศลธรรมนะครับ ครับผม เพราะว่าผมต้องพูดก่อนเห็นเขียนป้ายห้ามถ่ายวิดีโอ
อันนี้
อันนี้ขอหลวงพ่อแล้วนะครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณมากครับ เป็นบุญอย่างยิ่ง
อันนี้ผมให้นามบัตรไว้ใบหนึ่ง
อ๋อ
นะคิดว่ามีบุญร่วมกัน
อันนี้คุณพี่มาจากไหนครับผม
ผมมาจากสระบุรี
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ มาที่สำนักนี้
ก็
สำนักป่าพระธรรมญาณมุนี
ศรัทธาเฉพาะตนเนาะความรู้สึกเฉพาะตนอธิบายไม่ได้
อ๋อ รู้ได้ยังไงว่ามีที่นี่
สงสัยเจอใน YouTube
อ๋อ
คล้ายๆของพี่นี่แหละ
จึงโทรมาถาม ครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูหลวงครับ
คนจังหวัด
นครศรีแต่ว่ามาตั้งรกรากอยู่ที่ภาคกลางนะ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วคุณป้าล่ะครับ
มาทำ
มาจากไหนครับผม
เพชรบุรีค่ะ
รู้ได้ยังไงว่าที่นี่มีพระธาตุเหล็กไหลไพดำ
ก็สนใจอยู่แล้วก็สืบเสาะมาเผอิญรู้
แล้วเป็นไงบ้างมาวันนี้ ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ก็ มาหลายหนแล้ว
อ๋อ หลายหนแล้ว
มาหลายหน
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ความศรัทธาคือเราสามารถสัมผัสนะสัมผัสได้
อ๋อ แล้วได้ไปบูชา ได้ไปติดตัวดีไหมครับ
ดี
มากี่ครั้งแล้วครับ
มาหลายครั้งแล้ว 4-5 ครั้ง กว่านั้น
ก็ได้ไปแล้วเนาะ
แต่ยอมรับนะ เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปวิดีโอต่อไป มาเดินเจาะรายละเอียด คงต้องมาตั้งแต่เช้าๆ หลายชั่วโมงกว่าจะจบ เพราะว่าแต่ละชิ้นนี่น่าสนใจมาก ไม่เคยเห็น เกิดมาไม่เคยเห็น ครับตอนนี้พี่สาวร่วมถวายปัจจัย
เชิญครับ พัฒนาด้วย
สาธุสาธุ
แก้ทางพัดนึก
สาธุนะโยมนะ
โมทนาสาธุด้วยนะ
สาธุ
อนุโมทนานะ
ครับ
อธิษฐานเป็นแก้สะพัดนึกได้ทุกอย่าง
ได้ร่วมบุญด้วยกันเนาะ ได้ทางอุทยานเทพ ชาติหน้าเจอกัน หลวงพ่อบอกไม่ให้มีภพชาติแล้วของเราเรามีภพชาติอยู่ กิเลสยังเบายังไม่หมด ยังไงก็ต้องเกิดอีก
ครับแล้วถ้ามีโอกาสได้พบหลวงพ่อยามว่างๆอาจจะขอถามสิ่งที่สงสัยต่อไปนะครับให้คนได้รับรู้เป็นการเผยแผ่
ได้บุญด้วย ครับ
เรื่องราวจริงๆก็อยู่ในพระพุทธศาสนา
ใช่ได้บุญ
ใช่
ครับผม
ครับ
ไม่ได้ออกนอกเขตแห่งพุทธศาสนา
ได้บุญ
ครับ
ครับผม
แล้วสิ่งที่โยมเห็นเนี่ยไม่ใช่ไสยศาสตร์ นี่คือพุทธศาสตร์
อืม ครับ
แต่มันเป็นเขาเรียกว่าเทววิทยาคือการติดต่อกับเทวดา แล้วเราได้ของวัตถุธาตุอันได้มาในการกระทำเพื่อสร้างบารมีของเขาด้วยของเราด้วย
อืม ครับ
เป็นไม่เป็นไสยศาสตร์
อืม
เพราะที่โยมเห็นเนี่ยอาตมาไปนั่งแสดงธรรม
ครับ
ไปพูดธรรมะให้เขาฟังแต่พูดธรรมะเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดธรรมะที่เป็นชั้นฌานชั้นโลกีอะไรไม่ใช่เป็นชั้นฌานที่เป็นโลกุตระ
อืม ครับครับ อืม
คือเราต้องอธิบายญาณ16ตั้งแต่นามรูปเฉทญาณไป
อืม
อธิบายถึงสติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4ทิบา4 4 5วระ5โพชฌงค์7 แล้วอริยมรรคมีองค์8 เขาถึงจะ
ครับ ครับ
ฟังเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้สูง
ค่ะ
ถ้าเราไปพูดเรื่องฌานเรื่องอภิญญาเขาเก่งอยู่แล้ว เพราะเหล็กไหลเขาสามารถบินมาเป็นนกตกมาเป็นงูได้
อืม อื
เขาสามารถทำให้น้ำ
ม
ลุกมาใน ทำให้ไฟ
ครับ
ลุกบนน้ำได้
อืม
สิ่งใดที่เป็นภาวะขัดแย้งเป็นไปไม่ได้เขาทำได้
ครับ
เพราะทำเป็นได้นี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ประเสริฐกว่านั้นคือสัจธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วที่เขาไม่ได้ยินได้ฟัง
ครับ
อยากอบรม
พอเขาฟังสติปัฏฐานสี่อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เขาเกิด ความสละละวางทางกายได้ทางจิตได้เขาก็ยินดี พอยินดีเขาก็สละภพชาติเพราะว่าอาตมาไปบอกว่าท่าน
อืม
เฝ้าท่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกี่ภพกี่ชาติแล้วพระพุทธเจ้าผ่านมาเนี่ยกี่พระองค์แล้ว
ครับ
ไม่เคยเกิด
ตั้งแต่พระกุกุสันโธพระเจ้ามาจนถึงปัจจุบันใน4พระองค์ผ่านมาแล้ว
ครับ
ท่านก็ยังเฝ้าอยู่ ถ้าท่านไม่สละละวางเพราะว่าการให้ทานบารมีเนี่ยเป็นปฐมเหตุของการบำเพ็ญบารมีทั้งหลาย ถ้าทานไม่ให้แล้วโยมไปทำอะไรไม่ได้ เพราะการให้ทานพระพุทธเจ้าเหมือนการทำสงคราม ถ้าให้ทานท่าศักดิ์สิทธิ์เป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชาได้มันก็เป็นบ่อกเกิดของการสร้างบารมีอย่างอื่นได้
ครับ
พอเขาให้เราเขาก็จิตเขาก็สูงขึ้น
อืม
พอสูงขึ้นภพชาติเขาก็เลื่อน
อืม
เลื่อนไปเขาก็ยอ
ครับ
มนี้ท่านก็ให้อย่างมากมาย
อืม
ให้อย่างมากมายได้เป็นอานุภาพของเทวดา
ครับ
เราเห็นอย่างนี้อาตมาถึงเชิญเหล็กไหลไม่เหมือนอาจารย์คนอื่น อาตมาไม่ได้ใช้อำนาจของจิตไม่ใช้อำนาจของมนต์ พอใช้อำนาจของมนต์ใช้อำนาจของจิตแล้วเหมือนกับไปบังคับเขาเขาไม่ยินดี
เขามีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้วแล้วเขาไม่
แต่นี้อาตมาเข้าไปเนี่ยมาไปแสดงธรรมท่านให้ก็ให้ไม่ให้อาตมาก็กลับ ก็แค่นั้นเองแล้วก็กลับใช่ไหม
อืม ครับ
ก็กลับมาแต่ไม่เหมือนกับอาจารย์บางสายที่เขาส่งไว้ว่า โยมดูใน YouTube ก็ได้สวดที4 ชั่วโมงไม่ยอมเลิกก็ยังสวดอยู่นั่น สวดเพื่อที่จะให้ได้ให้สมหวัง นี่คือเป็นการบังคับเขาเขาก็ให้มาชิ้นหนึ่งเพื่อเอามันให้
รำคาญ
รำคาญนะไป
<laughs>
จะได้ไปซะอะไรเนี่ย
ไม่ได้
มันเลยแตกต่าง
อืม
เจตต่างทั้งเจตนาแตกต่างทั้งการกระทำ
ครับ
แตกต่างทั้งการได้มา
อืม
แล้วท่าที่อาตมาได้มาเป็นท่าที่มีอานุภาพ
ครับ
คำว่ามีอานุภาพคือเราสามารถชมพุทธคุณได้ แต่ถ้าที่อื่นจะไม่ได้
อืม
เพราะอาตมาจะชมอานุภาพได้หลากหลาย แต่อานุภาพทั้งหลายทั้งปวงน่ะชมแล้วก็ต้องดับไป
ครับ
อย่างอาตมาเนี่ยเหล็กไหลอาตมาเนี่ยสามารถที่จะชมอานุภาพเช่นนอนปลายมีดได้กลิ้งหนามระกำได้ แล้วทำได้หลายๆอย่างแต่ทำแล้วก็ต้องดับไปที่นี่
อืม
อาตมาบอกโยมเสมอบอกว่าไม่ใช่ว่าอาตมาชมอานุภาพให้โยมแล้ว แล้วโยมลงไปจากที่นี่แล้วโยมไปทำไม่ได้ เทวดาเขาไม่มานั่งให้
อืม
มานั่งทำให้เราดูทั้งวันทั้งคืนเพราะมนุษย์ยังไงก็ไม่รู้จักพอ
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นมันจะทำให้มนุษย์ลำบาก
อืม
การอยู่ด้วยความมีสติ ควบคุมจิตใจตนเองให้ดีการมีเหตุมีผลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี การที่มีจิตสำนึก ของความเป็นคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเรา ทำอานุภาพต่างๆให้ดูแล้วเนี่ยมันต้องดับไปที่นี่
อืม
ใช่ไหมอย่างเอาไฟเผาก็เผาต้องดับที่เนี่ย ไม่ใช่กลับไปแล้วไปนั่งเผาก็พอ มันก็ไม่ทำตามกิเลสเรา เพราะฉะนั้นโยมไปดูประวัติศาสตร์ผ่านมาไม่เคยมีใครขายเหล็กไหลได้
อืม
เหล็กไหลที่ขายไม่ได้ที่ขายไม่ได้เพราะอะไรเพราะเทพเขาไม่ส่งเสริมความโลภ
อืม
อาตมาให้มาบูชาเนี่ยมันไม่แพงจนสุดเอื้อม มันไม่ใช่ถูกจนไร้ค่า
ครับ
โยมมีความสามารถโยมมีศรัทธาแค่ไหนโยมก็บูชาเท่ากำลังทรัพย์ของโยม
อืม
ใช่ไหมแค่นั้นเองแล้วก็ได้ไป แต่แม้ถ้าโยมไม่มีปัจจัยเลยโยมมาเจออาตมาอาตมาก็ให้เป็นทานธาตุบารมีอยู่แล้ว
อืม
สิ่งที่อาตมาให้อยู่แล้วให้เป็นที่ระลึกกลับไป
สาธุสาธุ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยมี การกระทำแล้วก็เจตนาไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนกันแต่ของอาตมาเนี่ย จะแตกต่างจากหลายๆอย่าง
ครับ
แตกต่างจากหลายๆที่
หลวงพ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาอยากได้บุญถ้าไปเนี่ยเราเวลาไปที่พระเราก็สวดมนต์อุทิศให้เขาด้วยจะให้ดีกว่า อุทิศให้เขาด้วยเขาอยากได้บุญ
ได้โยมดีเอาบุญนั่นแหละเป็นสายใยของผูกพันระหว่างเทพกับธรรม
ก็เป็นของสูง
เทพกับท่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย การประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยเป็นการบูชาเทวดาดีอยู่แล้ว การมีหิริความละอายแก่ใจโอตัปปะความเกรงกลัวตบาปก็เป็นคุณธรรมของเทวดา
อืม อืม
เขาเรียกว่าหิริโอตัปปะ เป็นเทวธรรม ธรรมที่ทำให้เกิดเป็นเทวดา
อืม
ใช่ไหม อาตมาไปขอเหล็กไหลครั้งแรกเนี่ยอาตมาบอกเลยว่า ปัจจุบันเนี่ยไม่มีคนเชื่อว่าท่านมีอยู่จริง
อืม
ท่านเป็นโจทย์ของสังคมโลกและมนุษย์ทั้งหลายชาวพุทธทั้งหลาย พอพูดถึงธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าเหล็กไหลเนี่ยเขาจะประหวั่นพรั่นพรึงเพราะประวัติท่านเนี่ย
ครับ
ใครก็ตามที่ไปล่วงล้ำละเมิดดินแดนของการอยู่ของท่านเนี่ยบุคคลนั้นก็ต้องพลัดพรากชีวิตก็ต้องสลายไป
อืม
พ่อก็ต้องพลัดพรากจากสามีสามีต้องพลัดพรากจาก จากภรรยาไป ใช่ไหม พักพากกันทั้งหมดเลยและไม่มีใครเคย
อืม
ไปแสวงหาแล้วได้ธาตุศักดิ์สิทธิ์มาโดยที่ไม่เสียชีวิตเสียชีวิตทั้งสิ้น บางคนมีเงินมีทองก็หมดเนื้อหมดตัว พอหมดเนื้อหมดตัวท่านเป็นโจทย์สังคมเขาไม่เคยคิดเลยว่าเหล็กไหลดี
อืม
พอพูดถึงเหล็กไหลเขาบอกว่าท่านจะมีราคาเป็นสิบสิบล้าน พูดถึงเหล็กไหลต้องยิงอย่างเดียว
อืม
ถ้าไม่ยิงไม่ได้พูดถึงเหล็กไหลต้องกินไม่ขีดอย่างเดียว
อืม
เขาก็อย่างนั้นอ่ะผมไม่มีอะไรเพราะอันนี้คือเป็นค่านิยมที่เขาปลูกฝังมาอย่างนั้นนานมากแล้วแต่พอถึงอาตมาไม่ใช่
ครับ อืม
เพราะอาตมาถึงรู้ว่าภาวะ ของจิตคนเนี่ยมันมีความโลภมันมีกิเลสมันมีตัณหามันมีราคะมีความรักโลภโกรธหลงครอบคลุมจิตใจ
ครับ
และถ้าเทพเขาทำตามกิเลสเราก็ส่งเสริมกิเลสมนุษย์เพราะนั้นกิเลสก็ฟุ้งไป
อืม
ฟุ้งไปท่านก็ไม่ทำตามใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหล็กไหลเนี่ยถ้าโยมขายเขาเนี่ย เขาจะไม่ทำตามกิเลสเราแต่ถ้าไม่ขายเขาทำทุกอย่างไม่สูบไม่ขีดเนี่ย ไม่จุดไม่ติดหรอก เนี่ยลองดูได้นะจุดไม่ติด ถ้าเขากินเขากินเลยจุดไม่ติด
อืมอืม
ใช่ไหมแต่พอจะขายเขาติดหมดละเพราะฉะนั้นเขาไม่ทำตามกิเลสเรา
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยลองดูได้ เนี่ย ใครมาจุดดูก็ได้ จุดได้เนี่ย แล้วหัวแข็งโป๊กนะเนี่ย เนี่ยโยมลองดูดิอ่ะ ลองจุดดูดิ
ว่าช่วยดูหน่อย
ลองดูว่ามันติดไหมเนี่ย ดูดิ
ดูว่าจะติดไหมนะครับหลวงพ่อบอกว่าถ้าอยู่ในนี้ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อันนี้เหล็กไหลเขา
เจ๊
แสดงอานุภาพ
อ๋อ
ดับแล้ว
ไม่ต้องสงสัยเลย
นี่ใช่เงินยวงนะ
เอาสองดอกเลยนะ
อ่าฮะ
สองก้าน
ที่จริงไปเผยแพร่มากเขาก็จะว่าเด่นคน
เขาก็บอกเอ๊ะมาขีดไปทำอะไรมาหรือเปล่า
แล้วแต่วาสนาของเขาแล้วแต่บารมีเขาเชื่อไม่เชื่อ
ใช่ บารมีไม่ถึง
ครับ
เพราะที่มันทั้งกล่องไงมันทั้งอันเลยทั้งตับ
จ้ะ
ไปหยิบไปไหนมาก็ไม่ติด คืออันนี้มันคือถ้าเราไม่ขาย
เราก็เชื่อได้แต่พวกเรา
ถ้าเราไม่ขายเนี่ยเขาก็กินให้ดู
ครับ
แต่พอจะขายไม่กิน
อืม
ไม่กินนะมันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นเขาไม่ทำตามกิเลสมนุษย์ไงมนุษย์ไม่รู้จักพอ
ครับ
พอมนุษย์ไม่รู้จักพอไปแสดงจะทำให้ดูมากๆมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่เคยมีปรากฏเลยว่าใครขายเหล็กไหลได้
ครับ
ถ้าเขาขายเหล็กไหลได้เป็นล้านเป็นหลายสิบสิบล้านจริงอาจารย์รวยตายเลย
อืม
อาจารย์ที่สอนมาอาจารย์ก็จน ทุกวันนี้ฐานะดีขึ้นหน่อยเพราะอะไรคนสนใจเหล็กไหลขึ้นใช่ไหม
อืม
ไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าศักดิ์สิทธิ์มาไม่ได้ส่งเสริมความโลภ
ครับ
ถ้าศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการประพฤติปฏิบัติธรรมของคน
อืม
คนที่ระหว่างคนกับเทวดา มนุษย์เราเมื่ออุทิศให้เทวดามีเทวตาพีอุทิศบุญให้เทวดาเทวดาก็รับผลบุญ
ครับ
ใช่ไหมมันทั้งสามแดนแห่งโลกธาตุคือทั้งสวรรค์มนุษย์แล้วก็นรกภูมิมนุษย์ก็เป็นศูนย์กลางของการทำบุญไปสู่ภพทั้งสาม
อืม
เทพทั้งหลายก็เห็นความ เป็นไปของมนุษย์ว่าจากนี้ไปมันจะประสบปัญหามากมายทั้งข้อกรรมทั้งวิบากทั้งภัยแห่งธรรมชาติภัยแห่งมิจฉาทิฏฐิของต่างชาติต่างศาสนาฆ่าล้าวฆ่าเผ่าพันธุ์กันต่างๆ ภัยของสงครามที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย
ครับ
เทพก็เลย ส่งธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าเหล็กไหลมาให้ เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามที่เป็นเหล่ากอแห่งเทวะก็คือเหล่ากอแห่งเทวดา เหล่ากอแห่งเทวดาก็คือบุคคลใดก็ตามที่มีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปบุคคลนั้นมีสิทธิ์ได้ครอบครองธาตุศักดิ์สิทธิ์ ได้ครอบครองธาตุศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นโยมไปแหละ พอธาตุศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็ส่งมา
อืม
พอส่งมาเนี่ยใครที่เป็น ชาวพุทธแล้วมีจิตอันศรัทธาเลื่อมใสในธาตุศักดิ์สิทธิ์ได้มาก็ได้ไปเขาก็จะไปปกปักรักษา
อืม ครับ
แต่โยมดูเลยว่าประชาชนมี60 ล้านคน
อืม
แล้วใครก็จะเชื่อ จะมีถึงล้านคนไม่ได้เชื่อว่าเหล็กไหลมีจริง
อืม อืม
ไม่มีมีแต่ทำลายกัน
ครับ
เนี่ยประเทศไทยนี่แปลกประเทศไทยเป็นอย่างนี้ พระที่ไหนก็ตามพระประเทศไทยนี่แปลกอย่างอะไรรู้ไหม ดีก่อน พระดี พอพระดีดีหนักๆเขาก็ดัง พอดังเสร็จมันทำให้คนมาดู เสร็จแล้วพระมันก็จะดับ <laughs> ดับไปตามหลักจริงๆประเทศไทยเป็นอย่างนี้ มันถ้ามันส่งเสริมซึ่งกันและกันเห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย อาตมาพาโทรทัศน์ไปถ่ายทำเนี่ยพอถ่ายทำเสร็จไม่ออก
อืม
ไม่ออกเลยอาตมาก็เสียเวลาทั้งวันทั้งอะไร
ครับ อืมอืม
ไม่ออกไม่กล้าออกพอเห็นเขาจริงๆไม่กล้า
อืม
ออกแล้วมีคำตอบที่มันไม่รู้จักหยุดหย่อน
ครับ
แต่อาตมาก็เลยอาตมาก็ยังยืนยันในความจริงว่าเป็นจริง แต่เพราะต่างประเทศมาเนี่ยอาตมาให้ถ่ายไปก็พาไปด้วยเขาก็ไปถ่ายทำทุกวันนี้ชาวอินโดชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์ชาวไต้หวันชาวเวียดนามกลับมามากกว่าชาวพุทธ
อืม ครับ
กับเขาสนใจเพราะสิ่งพวกนี้มันอาตมาพาเขาไปว่าเขาเห็นประจักษ์ไง
อืม
เห็นประจักษ์ ในข่ายของอาตมาที่ก็พอเราลงไปมากๆเข้าถ้าเรา เที่ยวไปโฆษณาหนักๆเข้าเราเจอข้อหาอุตริเข้าไปอีก
ใช่
<laughs> อุตริ
อืม
อุตริอีกเห็นไหม
แค่นี้ก็บรรลือโลกแล้ว
ใช่อาตมาได้โดนโยมบอกว่า ท่านนี่หลอกลวงตนเองไม่พอหลอกลวงผู้อื่นอีกว่าเราเนี่ยว่าเราหลอกลวงตนเองไม่พอหลอกลวงผู้อื่น
อืม
ไม่ต้องโฆษณา
อาตมาบอกว่าโยมมาไม่มาดิ มาแต่มีข้อแม้นะมาพาโยมไปดูได้อาตมาเรียกให้ยื่นได้
เรื่องพวกนี้ก็คือเป็นอจินไตยนี่ใช่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อ๋อ หมด
อ๋อมีพระเป็นอจินไตยก็ยังอยู่ในเรื่องของความเป็นอจินไตย
อ่า อ่า ก็คือเป็น
คำถามสุดท้ายครับหลวงพ่อทำไมพัดเหล็กไหลจึงชอบดื่มน้ำผึ้งครับ
เราจะบอกว่าเหล็กไหล ชอบดื่มน้ำผึ้งอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ถูก เพราะว่าโยมเหมือนโยมถามว่าทำไมคนชอบกินข้าว
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ อันนี้คือได้ยินเขาพูดมา
โยมถามว่าทำไมคนชอบกินข้าว
อ่า
แต่เพราะข้าวเนี่ยคืออาหารหลักของมนุษย์
ครับ
แล้วก็ถามว่าเหล็กไหลทำไมชอบกินน้ำผึ้งเพราะน้ำผึ้งเป็นหนึ่งในอาหารของเหล็กไหล
อืม อืม
เหล็กไหลเนี่ยจะมีอาหารอยู่5 อย่าง อันดับหนึ่งคือเลือด อันดับ2ก็คือน้ำผึ้ง
อืม
อันดับ3ก็คือเกสรบัว
ครับ
อันดับ4คือน้ำกังหาวก็คือน้ำค้าง
ครับ ครับ
อันดับ5ก็คือเกสรบัว
ครับ
เพราะฉะนั้น5อย่างนี้คืออาหารของเหล็กไหล
อืม
ถ้าเราไปเชิญเหล็กไหลเนี่ยถ้าเราเอาน้ำผึ้งไปเหล็กไหลจะใจอ่อนยอมมาณสถานที่และมณฑลพิธี
อืม
เพราะเขามาอะไรเพราะมาเขาได้กลิ่นของน้ำผึ้งเนี่ยเขาไม่ได้เสพความหวานไม่ได้เสพความหวานรสชาติของน้ำผึ้งเขาเสพกลิ่นของน้ำผึ้ง
อืม
เพราะว่าน้ำผึ้งนี่คือพญาร้อยดอก
ครับ
เป็นน้ำอมฤต จัดจะเป็นน้ำอมฤตเพราะว่าเหล็กไหลเนี่ยพอเขาได้กลิ่นน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะมาเสพ พอเสพปุ๊บเขาจะหมดภาวะฤทธิ์อำนาจก็คือหยุดนิ่งได้
อืม
พอหยุดนิ่งก็คือหยุดพลังงาน
ครับ
พอหยุดพลังงานเราทำพิธีอัญเชิญเนี่ยเหล็กไหลก็จะยืดย้อยลงได้ง่าย
อืม
เหมือนใจอ่อนใจไม่แข็ง หมดแรงสิ้นแรงสิ้นแรง
อืม <chuckles>
นี่คือเป็นการพิธีของการอัญเชิญระหว่าง การตกปลาเหมือนกัน เราทำไมต้องเอาเหยื่อไปล่อปลา
อืม อืม
ใช่ไหมและทำไม ในเหยื่อล่อปลามันก็ต้องมีเบ็ดติดด้วย
อืม
ทั้งๆที่เป็นเหยื่อปลอมแต่ปลาก็ยังติดเพราะอะไร
อืม อืม
เพราะปลาเห็นภาวะที่ เหมือนอาหาร ก็เลยมาฮุบเอา
อืม
เหล็กไหลเหมือนกันเมื่อได้กลิ่นแล้วก็เหมือนกับได้อาหาร
ครับ
เขาก็มาเสพมาดมพอเสพดมปุ๊บ ฤทธิ์อำนาจเขาหยุดหยุดเราก็สามารถที่จะเชิญเขาลงมาได้ ทำให้ใจอ่อนได้
อืม ครับ
วันใดก็ตามที่เราไม่ได้เหล็กไหลไปวันนั้นเหล็กก็ไม่ออก
อืม
นี่คือสัจจะคือความจริง
ครับ
ที่กรรมวิธีระหว่างเรากับการไปบวงสรวงแล้วขาดน้ำผึ้งก็เหมือนกับการขาด กรรมพิธีไม่ครบ
อ๋อคือถ้าไม่มีน้ำผึ้งไปจะไม่ออกมา
เราก็ไม่ได้ อันได้บ่อยครั้งที่ไม่ออก
อ๋อครับครับ
บางครั้งก็ออกก็แล้วแต่ ก็ไม่แน่นอนแต่ทุกครั้งอาตมาเนี่ยไม่ออก
อืม ครับ
ตั้งอาตมาเชิญมาถ้าขาดน้ำผึ้งไม่ออก
ครับ
มีน้ำผึ้งครบทุกอย่างบางทีก็ไม่ออก ก็ไม่ได้เป็นยืนยัน
อ่า
ในความตายตัว
น้ำค้างท่านก็ชอบ
นะน้ำค้างใช่นะน้ำค้างก็เป็น
ชอบ
นะเรียกน้ำกลางหาวน้ำค้างนั่นแหละท่านจะมากินน้ำค้างน้ำฝนนั่นเหมือนกัน
น้ำฝนก็เอาน้ำฝนก็ชอบ
เวลามากิน
หลวงพ่อหลวงพ่อแล้ววันขึ้น15 ค่ำอาจจะทำตาแสงจันทร์
อาบแสงจันทร์